สวัสดีจ้า ภาษาเพชรวันนี้หนูขอเสนอคำว่า เคืองเคือง <laughs> เคืองเคือง ทำไมถึงทำไมทำไมถึงอยากพูดคำนี้รู้ไหม เคอรี่มาส่ง พี่พี่พี่อยู่ไหนเนี่ยมีพัสดุมาส่งเขาว่า หนูบอกอ๋ออยู่ข้างนอก หนูก็ถามมีค่าใช้จ่ายไหมเขาว่าแปดร้อยกว่าบาท คือเรื่องของเรื่องอ่ะหนูว่าสั่งเอาไปสองสองชิ้นใช่ไหม เป็นเป็นไฟไฟไฟหน้ารถชิ้นนึงแล้วก็เป็น สายคล้องคออ่ะ ชิ้นนึงเนี่ยมันจะต้องมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ ที่แรกหนูยังไม่ได้ถามราคาหนูยังยังได้ถามราคาแม่ เออ หนูก็ถามเขาว่าเขาก็ว่าอ่ะพี่มีพัสดุมาส่งคนเพชรไอเด็กคนเนี้ยคนเพชร เด็กคนเนี้ยเด็กเพชร พี่มีพัสดุมาส่งค่ะว่าหนูบอกอ้าวพี่อยู่ข้างนอก เรา กองแค่ไหนอะกองเหล็กหรือกองใหญ่เนี่ย เขาบอกหนูว่า กองเครื่องเครื่องเขาว่า <laughs> กองเครื่องเครื่อง อ๋ออ๋อจ้ะกองเครื่องเครื่อง <laughs> คือว่าคำว่าเครื่องเครื่องเนี่ย มันไม่มันขนาดเครื่องเครื่องกองเครื่องเครื่องตัวเครื่องเครื่อง ปลาช่อนตัวเครื่องเครื่อง กอง ขนาดเครื่องเครื่อง อะไรเงี้ย มันคำว่าเครื่องเครื่องเนี่ย มันไม่สามารถ วัด เอาไม้บรรทัดวัดได้ไม่สามารถเอาตลับเมตรวัดได้ คือมันอยู่กับอยู่กับความรู้สึกของของคนพูดอะ เออความรู้สึกของคนพูดอะรู้สึกว่า เฮ้ย กองได้เล็กไปไหม หรือกองได้ใหญ่เกินไปไหมนะ เขาก็จะใช้อารมณ์อารมณ์ของตัวเองพิจารณากองเครื่องเครื่อง ดูปลาช่อนตัวเครื่องเครื่องให้สักสองตัวนะเอาไปต้มยำเงี้ย เครื่องเครื่องค่ะว่า ใช้กับคนได้ไหม ตัวแค่ไหนตัวเครื่องเครื่องไม่ได้ไม่ได้ใช้กับคนใช้กับคนได้ไหมนะ ใช้กับสัตว์ ใช้กับสิ่งของกล่อง ผลไม้มะพร้าวลูกเครื่องเครื่องคือเครื่องเครื่องคือ ใหญ่ไหม แล้วก็เล็กไหม เออ เครื่อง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 คือเราต้องนึกเราต้องนึกเอาอะเครื่องเครื่อง ไอ้คนพูดอ่ะเขารู้ของเขา เออไอ้คนพูดอ่ะเขารู้ของเขา แต่เราอะถ้าเราเป็นคนฟังเนี่ยเราต้อง โอ้ยเคืองเคือง นะเออก็แปลกนะ สมมติเราจะสั่งซื้อมะพร้าวอ่ะสักลูกหนึ่ง ซื้อมะพร้าวให้ลูกเนอะ อ่ะโทรหาเพื่อนเอ้ยซื้อมะพร้าวให้ลูกเนอะ พวกก็ซื้อมะพร้าวโทรหาเราเอ้ยได้แล้วเนอะมะพร้าวเราก็ถามลูกแค่ไหน ไอ้เพื่อนเพื่อนน่ะมันเห็นเพื่อนน่ะมันเห็นมะพร้าวแหละลูกครึ่งเครื่องมันลูกของมันไอ้ครึ่งเครื่องน่ะแค่ไหนลูกครึ่งเครื่อง แต่เราเนี่ยต้องนึกอีกพัก เอ๊ะมันลูกแค่ไหนวะครึ่งเครื่อง อ่ะเอาเป็นว่า ใหญ่ไหมเราก็เล็กไหม เครื่องเครื่อง อ่ะ บอกไว้ เพื่อ ใครฝากซื้อของ ซื้อปลาช่อนให้ตัวเนอะเอาตัวแค่นะตัวเครื่องเครื่อง เนี่ยเราจะได้รู้ ว่าเครื่องเครื่องเนี่ยมันแค่ไหน <laughs>